สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประวัติของมัทสึโนะ จิฟูยุ รองหัวหน้าหน่วยที่ 1 ของแก๊งโตเกียวมันจิไค มัทสึโนะ จิฟูยุ เกิดเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม ปีค.ศ. 1991 กรุ๊ปเลือด O ส่วนสูง 168 เซนติเมตร น้ำหนัก 58 กิโลกรัม สีผมบลอนด์ทอง สีตา สีน้ำเงินอ่อน ส่วนสีตาในอนิเมะจะออกสีเขียวๆนะครับ จิฟูยุจะไว้ทรงผมข้างบนยาวนิดนึง ย้อมสีบลอนด์ทอง ส่วนผมที่ไถข้างจะเป็นสีดำ อาหารที่ชอบเปยังยากิโซบะ อีกทั้งจิฟูยุเป็นคนที่รักสัตว์ ลักษณะนิสัยของจิฟูยุจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ ถ้าใครมีบุญคุณกับจิฟูยุ จิฟูยุจะตอบแทนบุญคุณของคนนั้น เขาเป็นคนที่ซื่อตรงต่อความรู้สึก จิฟูยุมีความเป็นมิตรกับทุกคน แต่พอถึงเวลาที่ต้องสู้ เขาไม่เคยคิดจะหนีจากการต่อสู้ครั้งนั้น มาพูดถึงความเป็นมาของจิฟูยุกันนะครับ ในสมัยที่เขาเรียนอยู่ม.ต้น จิฟูยุเป็นคนที่แข็งแกร่งและมีชื่อเสียงเรื่องต่อยตีในระดับชั้นเดียวกัน วันหนึ่งเขาได้พบกับบาจิเคสุเกะ ซึ่งเป็นนักเรียนซ้ำชั้น ที่พยายามตั้งใจเรียนหนังสือเพื่อไม่อยากให้แม่ร้องไห้ที่เขาต้องซ้ำชั้นอีก และจิฟูยุเองก็คิดว่าบาจิคนนี้ต้องมีของอะไรแน่ๆ แต่ที่ไหนได้เขียนคำง่ายๆก็ผิด จิฟูยุก็เข้ามาช่วยบาจิเขียนจดหมาย จากนั้นจิฟูยุได้ไปมีเรื่องกับแก๊งรถซิ่ง ตอนแรกเหมือนเขาจะเอาอยู่ แต่พวกนั้นมีจำนวนมากก็เลยเสียท่า จากนั้นบาจิก็เข้ามาช่วย และแปลงโฉมจากเด็กเนิร์ดเป็นบาจิเคซุเกะ หัวหน้าหน่วยที่ 1 ของโตมัน ซัดเจ้าพวกนั้นจนเละเทะหมดเลย ด้วยตัวคนเดียว จากนั้นพวกเขาก็ไปกินเปยังยากิโซบะ ที่บ้านบาจิ ซึ่งพวกเขาก็อยู่แมนชั่นเดียวกัน แต่คนละชั้น ทำให้จิฟูยุนับถือบาจิตั้งแต่ตอนนั้น และเรียกบาจิว่าคุณบาจิ หลังจากนั้นจิฟูยุก็เข้ามาอยู่ที่โตมัน ในฐานะรองหัวหน้าหน่วยที่ 1 ของแก๊งโตเกียวมันจิไค ที่มีบาจิเป็นหัวหน้าหน่วยที่ 1 และจิฟูยุก็คอยสู้เคียงข้างบาจิมาโดยตลอด ศึกใหญ่ที่จิฟูยุเจอมีศึกโตมันปะทะโมบิอุส จิฟูยุได้ร่วมสู้กับบาจิ และก็ได้รับชัยชนะในศึกนั้นด้วยฝีมือที่ร้ายกาจของเขา ศึกต่อมาศึกโตมันปะทะวันฮันลา ศึกนี้โตมันได้เสียบาจิไป หลังจากที่บาจิขอลาออกจากแก๊งและขอย้ายไปอยู่แก๊งวันฮันลา วันหนึ่งคาสึโทระได้พา takemichi ไปยังรังของแก๊งวันฮันลา takemichi ก็พบกับจิฟุยุที่ถูกบาจิอัดน่วม เพราะจิฟุยุพยายามที่จะพาบาจิกลับ แต่เขากลับถูกบาจิจัดการต่อหน้าทุกคนในแก๊งวันฮันลา จากนั้นฮันมะชูจิ ที่เป็นรองหัวหน้าแก๊งวาฮันลา ก็รับบาจิเข้าแก๊งในตอนนั้น วันต่อมาจิฟุยุได้พบกับ takemichi และพวกเขาก็ได้คุยกันถึงเรื่องบาจิ ซึ่งจิฟุยุนั้นก็คิดว่าบาจิกำลังสืบหาข้อมูลเปิดโปงความชั่วของคิซากิ ทำให้จิฟุยุและ takemichi ได้เป็นคู่หูกัน ด้วยความที่อายุเท่ากันและอุดมการณ์เดียวกัน ที่จะช่วยบาจิกับแก๊งเหมือนกัน ทำให้พวกเขาสนิทกันมากขึ้น และจิฟุยุกับ takemichi ก็พยายามชวนบาจิกลับมาเข้าแก๊งอีกครั้ง รวมถึงจะสืบเรื่องคิซากิด้วยกัน แต่บาจิก็ปากแข็งและไม่ยอมกลับ พร้อมบอกกับจิฟุยุว่าจิฟุยุตอนนี้เป็นศัตรูกันแล้ว แต่จิฟุยุบอกว่าเขารู้จักคุณบาจิดี คุณบาจิไม่มีทางหักหลังแก๊งตัวมันเด็ดขาด และเขาก็ยังเชื่อแบบนั้น แต่บาจิก็ไม่สนใจและเดินจากไป จนถึงศึกปะทะกันของตัวมันและวาฮาลา จิฟุยุก็เข้าร่วมศึกและคอยระวังหลังให้กับ takemichi ที่เป็นคู่หูของเขาในตอนนั้น และบาจิก็ถูกแทงโดยคาสึโทระ แต่เขายังไม่ตาย จากนั้นบาจิก็แทงตัวเอง และจิฟุยุก็เป็นคนที่ประคองบาจิก่อนที่เขาจะตาย พร้อมกับรู้ความจริงจากปากของบาจิทุกอย่าง ในเรื่องที่เขาสืบค้นข้อมูลของคิสกิ และรู้ว่าคิสกิเป็นศัตรู โดยการแฝงตัวของเขาไปอยู่ที่แก๊งวาฮันลา อีกทั้งคุยเรื่องอยากกินเปยังยากิโซบะกับจิฟุยุ ทำให้จิฟุยุเสียใจและรับรู้ถึงความรู้สึกบาจิที่มีต่อเขา หลังจากศึกนั้น แม้ตัวมันจะชนะแต่ต้องเสียบาจิไป จิฟุยุก็เอายากิโซบะเปยังที่บาจิชอบไปที่หลุมศพของบาจิ และก็มาถึงวันประกาศแต่งตั้งหัวหน้าหน่วยที่ 1 แทนบาจิที่ตายไป mikey ก็กำลังจะประกาศให้จิฟุยุ รับหน้าที่หัวหน้าแก๊งแทน แต่จิฟุยุขอให้ takemichi เป็นหัวหน้าหน่วยที่ 1 แทนบาจิ จิฟุยุโคตรเสียสละเลยโหน้ำตาจะไหล และ takemichi ก็รับตำแหน่งนี้ไป และมีจิฟุยุเป็นรองหัวหน้า ต่อมาศึกตัวมันปะทะแบล็กดากอน takemichi ต้องช่วยหยุดฮักไคที่จะฆ่าไทจู เพื่อหยุดความโหดร้ายของไทจู ผู้เป็นพี่ชายของฮักไค ซึ่งไทจูนั้นเป็นหัวหน้าแก๊งแบล็กดราก้อนรุ่นที่ 10 อีกทั้ง takemichi ได้เล่าเรื่องการย้อนเวลาให้กับจิฟุยุฟัง จิฟุยุก็เชื่อซะงั้น เพราะเชื่อมั่นในตัว takemichi และ takemichi กับจิฟุยุก็มีคิสกิกับฮันมะที่เป็นหัวหน้าหน่วย ช่วยเรื่องนี้อีกแรงหนึ่ง แม้จิฟุยุจะแย้งเพราะไม่เชื่อใจคิสกิที่เป็นศัตรู แต่ก็ยอมร่วมมือเพื่อช่วยฮักไค หลังจากที่วางแผนกันเสร็จ ก็จะไปช่วยหยุดสงครามตัวมันกับแบล็กดราก้อน แต่แผนการนี้กลับล่ม เพราะแผนจริงๆของคิสกิก็คือการทำให้เกิดสงคราม คิสกิให้ฮันมะจัดการจิฟูยุ และจับมัดไว้ไม่ให้ไปช่วยทาเคมิจิ แต่จิฟูยุก็ได้มิซึยะมาช่วยและไปร่วมสู้กับทาเคมิจิที่ได้เข้าปะทะไทจู และจิฟูยุก็ได้เข้าต่อสู้กับอินุอิเซชู ลูกน้องของชิบะไทจู แล้วจิฟูยุก็พ่ายแพ้ต่ออินุอิ เพราะก่อนหน้านี้เขาได้สู้กับฮันมะจนหมดเรี่ยวแรงแล้ว จนสุดท้ายตัวมันก็ชนะแบล็กดราก้อน เพราะ mikey กับ draken มาจัดการทั้งแก๊ง รวมถึงชิบะไทจู หลังจากนั้นศึกโตมันปะทะเทนจิกุ จิฟูยุก็ได้อยู่เคียงข้างร่วมสู้กับทาเคมิจิ แม้ตอนที่ mikey กับ draken สูญเสียเอมม่าไป ทำให้หมดใจสู้ แต่ทาเคมิจิก็ยังจะสู้ต่อ และจิฟูยุก็เป็นคนแรกที่จะไปสู้กับทาเคมิจิ รวมทั้งเพื่อนๆของทาเคมิจิที่อยู่หน่วยหนึ่งด้วยกัน จนทำให้พวกเขานำทัพไปปะทะเทนจิกุได้ พอได้เข้าปะทะกัน จิฟูยุก็ได้เข้าไปฉะกับม็อกจิ แต่ก็พ่ายแพ้ม็อกจิที่ร้ายกาจเกินไป แต่ถึงยังไงเขาก็ยังต่อสู้ร่วมกับทุกคน จน mikey กับ draken มาปิดฉากจบ และตัวมันก็ได้รับชัยชนะไป หลังจากจบศึกโตมันปะทะเทนจิกุ โตมันก็ยุบแก๊ง และพวกเขาก็เอาของมาฝังที่ศาลเจ้ามุซาชิ เพื่อเปิดดูอีกทีในอีก 12 ปีข้างหน้า หนึ่งในนั้นมีจิฟูยุ และหลังจากนั้น 12 ปี จิฟูยุก็ได้เป็นเจ้าของร้านสัตว์เลี้ยง เพราะเป็นสิ่งที่เขาชอบ และทำให้เขาคิดถึงคุณบาจิ และก็มาถึงวันเปิดไทม์แคปซูล ในวันที่ระลึกก่อตั้งแก๊งโตมัน จิฟูยุก็ได้มาเปิดดูมัน ซึ่งมันก็คือแมกกาซีนเกี่ยวกับเครื่องบิน เพราะความฝันของจิฟูยุในตอนเด็กก็คืออยากเป็นนักบิน ขอเพิ่มเติมอีกนิดนะครับ จิฟูยุครั้งหนึ่งเคยถูกคิสกิฆ่า เพราะเป็นไส้ศึกให้กับตำรวจ เพื่อล้มคิสกิ ในตอนครั้งที่คิสกิเป็นผู้นำของโตมัน และเขาก็ยอมตายแบบไม่กลัวตาย ทั้งที่ยังเชื่อมั่นในตัวทาเคมิจิ จากนั้นคาสึโทระก็ได้มาช่วยทาเคมิจิ แล้วก็พาไปหานาโอโตะ เพื่อจับมือและย้อนกลับไปในอดีต เพื่อแก้ไขมันนะครับ แล้วก็จบไปสำหรับประวัติของมัทสึโนะ จิฟูยุ ผิดพลาดตรงไหนหรือตกหล่นตรงไหนขออภัยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ